แคลเซียมโบรอน ใส่อย่างไรให้พืชแข็งแรงและให้ผลดก แคลเซียมโบรอนคืออะไร แคลเซียม Ca และโบรอน B เป็นธาตุอาหารรองและจุลธาตุที่มีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด พืชต้องการทั้งสองอย่างเพื่อช่วยสร้างเซลล์ใหม่ เสริมความแข็งแรงของผนังเซลล์ และช่วยในการเคลื่อนย้ายแป้ง น้ำตาล และสารอาหารต่างๆ ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืช ทำไมพืชต้องการแคลเซียมโบรอน ช่วยให้ดอกติดผลดีขึ้น โบรอนมีบทบาทสำคัญในการงอกของหลอดละอองเกสร ทำให้ดอกติดผลมากขึ้น เพิ่มคุณภาพผลผลิต แคลเซียมช่วยทำให้ผลแข็งเนื้อแน่น ทนต่อการขนส่งเก็บได้นาน เสริมความแข็งแรงของพืช พืชมีความทนทานต่อโรคและสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมได้ดีขึ้น กระตุ้นการเจริญเติบโตของราก ทำให้รากแตกแขนงและดูดซึมธาตุอาหารได้มีประสิทธิภาพ ถ้าพืชขาดแคลเซียมโบรอนจะเกิดอะไรขึ้น ดอกไม่ติดผลหรือผลร่วงง่าย ใบอ่อนบิดเบี้ยวแตกไม่สม่ำเสมอ ผลผลิตมีคุณภาพต่ำเช่นผลแตก ผลเป็นจุดดำหรือเนื้อไม่แน่น ระบบรากอ่อนแอดูดซึมอาหารได้น้อย ใส่อย่างไรให้ได้ผลดีที่สุด 1. ใส่ทางดิน ใช้ปุ๋ยที่มีส่วนผสมของแคลเซียมและโบรอน เช่น ปุ๋ยเม็ดหรือแคลเซียมโบรอนแบบผงละลายน้ำ เหมาะกับการใส่ช่วงต้นฤดูปลูก เพื่อบำรุงดินและให้รากดูดซึมทันที 2. ฉีดพ่นทางใบ ใช้สารละลาย แคลเซียมโบรอนฉีดพ่นในระยะก่อนออกดอก และช่วงดอกบานเพื่อช่วยเพิ่มการติดผล ควรฉีดในช่วงเช้าหรือเย็น เพื่อลดการระเหยและให้พืชดูดซึมได้เต็มที่ 3. ใส่เสริมระหว่างฤดูปลูก ในพืชที่ให้ผลผลิตยาวนาน เช่นทุเรียนมะม่วงหรือไม้ผลอื่นๆ ควรใส่เสริมเป็นระยะ เพื่อป้องกันการขาดธาตุ เคล็ดลับเพิ่มเติม หมั่นตรวจสอบดินและน้ำ ว่ามีความเป็นกรดด่างเหมาะสมหรือไม่ pH ประมาณ 5 5 6 5 เพราะหากดินเป็นกรดจัดหรือด่างจัด พืชจะดูดซึมธาตุนี้ได้ยาก ใช้ร่วมกับอินทรีย์วัตถุหรือฮิวมิกพลัส เพื่อช่วยให้ธาตุอาหารเคลื่อนย้ายในดินได้ดีขึ้น อย่าใส่มากเกินไป เพราะโบรอนหากเกินความต้องการ ของพืชอาจเป็นพิษได้ สรุปง่ายๆ ถ้าอยากให้พืชแข็งแรง ออกดอกติดผลดี ผลผลิตสวยเก็บได้นาน แคลเซียมโบรอน ถือเป็นธาตุอาหารที่ต้องใส่ใจไม่ขาด ไม่เกินและใส่ในช่วงเวลาที่เหมาะสม หากเนื้อนี้มีประโยชน์ อย่าลืมแชร์เก็บไว้นะครับ ขอบคุณมากครับ